วัฏจังคลานีของคนนั้นบ่แน่มีเกิดแล้วก็แจ้งไปตามการอยู่จังสีบัดสุดท้าย ก็แม่นตาย คือคุณพ่อนิพนธ์เสือแก้วนี่ละเล่าก็ไปอีหลีหนีจากพี่จากน้องบ่ได้อยู่นำเฮา จากลูกหลานวงวานบ่ได้คืนมาบ้าน พอนิพนธ์เอ๋ยความตายนี่สังบ่คือไปค่ะหาเงินตาประเทศอื่นแน่นอ ยังหัววันหัวคืนมาสิกลับตาโคงคืนมือได้ดอกง่ายเด้อ เอ๋ยเจ้าเมื่อตุนก่อสร้างพอเพียงนี้แล้วอวยละ สาธุเด้อ เออ เออ ให้วิญญาณทั้งหาคนนี่ละได้ไปขึ้นสันป่าไปอยู่บอนแดนสงบในเดิง สัมปลายาโหปอนดาวว่าดึงสัน ไปสวรรค์สารเจ้า หนึ่งคือปูเสือของเฮาวันที่เจ้าหมายใจ เอิงยาตัวก็คือกันเด้อยาเอ๋ย ไปดูสวงสวรรค์ป่าแวะหาเหินห่างเจ้าเมื่อปุ่นก่อสร้างพอเพียงนี้ แล้วอวยละ เอ้ย ยาตัวเอ๋ยให้ได้ขึ้นสันป่าไปอยู่บอนเดินสงบในเดิม นายท้องพูนคือนายดอนเอ๋ย สัมปลายาโหปอนดาวว่าดึงสัน ไปสวรรค์น้ำกันเจ้าแม่คำมูลของเฮาวันที่เจ้าหมายใส่ นกยามือกายาใด มาห้องกันสัวแซว ไปสู่ป่าละโลกแล้วจะได้ห่วงทางหลังพอนิพนธ์เอ๋ย ลูกหลานยังทั้งเบิดสิเบิ่งกันบ่เพมา บุญเจ้าเคยสมสางยังยังเอาไว้แน่ให้ไปห้องหับแท้ บุญเจ้าบอนที่ทำเด้อพอเด้อ สาธุเด้อเอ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 อ เออแม่นวิญญาณเจ้านั้นอยู่ป่าป่าหรืออยู่ป่าหิมพานต์ก็ตามดอน มือในวันไปถึงหูหมูเทวดาดาวขอให้เทวาเจ้าเลี้ยงยันเยี่ยมพอดีเด้อไปบอกดวงวิญญาณทั้งห้าคนมือนี้ไปขึ้นสู่สวรรค์เนเด้อ อ เออเจ้าอยู่หาสักสายมารับเอากองบุญเด้อพ่อเอ๋ยพี่น้องเจ้านั่นบ่เคยลืมคุณมานั่งรอคอยเจ้า พี่น้องเฮาก็มาพร้อมเตรียมห้องหอมตะสมสวยพากันลักย่อย ย่อยเป็นมารวมห่วมบุญ พอนิพนธ์เอ๋ยเจ้าจะไปอยู่คุณ เมื่อคืนเด้อเพิ่นสิทำบุญขอให้เจ้ารีบเร่งอาหารของอยู่เก่งเพ่งมากินข้าวใบป่าเด้อพอเด้อ คำแรงมาเคยเห็นหน้า นางคอยไปคอยมา คอยแล้วก็คอย เล่า โอ้ยได้น้องอยากเห็นหน้าตั้งแต่เจ้าเพลงเศร้าก็เล่าหาย โอ้ว่าแสนเสียดายพ่อจากไป เศร้าสลด โอ้ว่าแสนลันทดอยากเห็นหน้าก็ไม่เห็น ในชาตินี้ดวงชีวิตแสนลำเค็ญ กำเหลือเว้นก่อสร้างแต่ปางเออเออใด เออ บ่เห็นตัวบ่เห็นหน้าบ่เห็นหูเห็นตาเจ้าเหลือไว้ตั้งแต่ซื้อที่พอนี่พ้นเอ้ยคือสิใจกันออกหน้ายามสิพ่อแม่นอยู่ใส่นอพอนอ เอ้ยสาธุเด้อเทพตอนไทยผู้หูทิพตาใส ขั้นได้ยินเสียงใจกะวอนวอนเอิญเชิญไปเตือนไปเว้าเอาวิญญาณมาให้แน่เป็นวิญญาณนายท้องพูนคือนายดอนนั่นละสิอยู่ป่าป่าแล แก่กำไปเด้อ สิอยู่เหนืออยู่ใต้ในนรกตกอบายก็ตามทนคอยนายยมพบาลเพิ่นปล่อยวางอย่าขังไว้ เม่นตกไก่ตกไก่ทางไหนหรือทางนอกศอกมุมใดค่อยกระเอ็นในไปขึ้นสู่สวรรค์เด้อพ่อเอ้ย เอ้ยให้ได้ยินกูเอินมารับเอากองบุญเด้อพ่อเด้ออย่าสมมติรับไหลบัดประตูเพิ่นไขอา คอยซุ้มนางฟ้ามาจงเขนเจ้าเลนพอนี่พ้นเอ้ย มาหอดบอนเป็นเป็นไก่เพิ่นนั่นสิทางขึ้นเจ้าอย่าหลงเด้อพ่อเด้อ เอ้ยมาหอดแล้วเจ้าอย่าย่านให้เดินผ่านมาทางในเด้อพ่อเด้ออย่าไปวนเวียนหลอกอยู่เข่งแค่แก่หัว อย่าไปมัวเมาเล่นพอตาเว้นมันสิคำมาฟังบาปเย็นลำน้องผู้ญาติพี่น้องของเจ้ายาสุนาน บัดนี้ดวงวิญญาณทั้งหาคนนี่แหละคือสิมาออดแล้วเสียงเซลเซลให้พี่น้องนะสงซื่น นายของพูนเจ้าอยากให้สะอื่นยืนต้องพอจะตั้งให้เจ้าภาพนั่นละหาเอาฝ่ายเส้นงามงามมามัดผูกนี่เด้อ ผูกวิญญาณทั้งหาคนนี่ละไว้ให้เล่าข้างกันอยู่น้ำลาติการลงลำจังปล่อยปล่อยเล่าไป หลักกุศลผลทานจังปล่อยเล่าขึ้นคงบัดนี้ลงไล่มวนจบกระบวนถึงที่ทุกหรือมีพี่และน้องทำบุญสร้างดอกสงหา เอ้ย พอนี่พ้นเคยสร้างความเห็นโอ้ยมือไวเสียดายเจ้าไปไว้ ชื่นเมื่อบ้านดอกเมืองเก่า ที่ไม่น้อยเพิ่นก็คิดโศกเศร้าความสิเว้าแม่นบ่มี พอนี่พ้นเอ้ยในมือนี้พวกน้องพี่เพิ่นโฮมกันเด้อพ่อเด้อโมทนาไปมันเลยลึกถึงพระคุณเจ้า พวกลูกหลานเล่นล้อนมาอวยพรอยู่ทรง สาธุเด้อ ให้คุณพ่อนิพนธ์กับผู้เสือ กับยาตัวนายทองพูนแล้วก็แม่ของมน ได้ไปอยู่เมืองทองขอให้มีสุขล้นมากกว่าอยู่เมืองคนโลกไตเด้อ ละทาน จากลูกหลานพี่น้องทำบุญสร้างออกสงหา นับตั้งแต่มื้อนี้ทั้งหาคนนี่แหละไก่เจ้านั่นขึ้นไปสวรรค์เมืองทองไปสยองนี้เฮ้ยยอง นี่อ คุณความดีที่ทำไว้ต่อพี่น้องในน้ำปองดอกซอยสู สาธุเด้อ เทพบุตรให้รับผู้ความทั้งหมู่เทวดา องค์เทพารักษ์ให้ทรงเสริมดอกโยยอง ขั้นคุณพ่อนิพนธ์ได้ไปอยู่เมืองทองขอให้มีสุขล้นมากกว่าอยู่เมืองคนโลกใต้เด้อ ละทาน ให้สุขีสำราญ จากโลกนี้ไปโลกหน้าอย่ามีเศร้าก็มอง นับตั้งแต่มื้อนี้อย่าเป็นห่วงพี่น้องไม่ลองสู่เมืองนั้นเด่นที่มีอาหารทิพย์ได้นั่งกินนกนอนใส สุขได้ได้อยู่ในโลกากวงฉันบ้านเย็นสิขอทวงให้นั่งปุ่มดอกน้ำ เลี้ยง ด้วยเสียงลำของเฮียมขอทรงพรให้เจ้าได้ไปถึง สู่สวรรค์นั่นละเด้อ คุณพอดมีพ้นแล้วก็ปูเสย แล้วก็ยาตัวนายของคุณเอ๋ย แล้วก็แม่ขมูลให้ได้ขึ้นสันฟ้าไปอยู่บ้านแดนสงบเด้อ สัมปยายอาภพปองที่เคยปองไว้ไปเถอะนาคนละเส้นดวงตะเวนคนละมวยนับตั้งแต่มือนี้ก็ไปสู่สวงสวรรค์ เป็นสำคัญบอนเฮาดอกตี ทำบุญไว้ให้ได้ไปถึงท่านสวรรค์ทองยองยองคุณความดีที่ทำไว้ต่อพี่น้องให้น้ำปองบอกซอยสู้ เทพประมุขให้รับรู้พร้อมทั้งหมู่เทวดา องค์เทพอารักษ์ทรงเสริมยกย่อยอง ได้ไปอยู่เมืองทองขอให้มีสุขล้นมากกว่าอยู่เมืองคนโลกใต้เด้อ ละทาน ให้สุขีสำราญจากโลกนี้ไปโลกหน้าอย่ามีเศร้าก็มอง นับตั้งแต่มื้อนี้จะเป็นห่วงพี่น้องให้ลงสู่เมืองแม่นแดนที่มีอาหารที่ได้นั่งกินดอกนอนใส สุขได้ได้ อยู่ในโลกอากวางจันบ้านเย็นสิขอทวงให้น้ำกลุ่มดอกน้ำอามเลียม ด้วยเสียงลำของเฮียมขอต้องขอให้เจ้าได้ไปขึ้น สู่สวรรค์นั่นละเด้อคุณพ่อนิพนธ์เอ๋ยขึ้นสวรรค์สะเด้อทั้งห้าคนนี่ละเด้อ เออ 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 ลันเด สาธุ